ผ่านมาปี2ปีจนกระทั่งมาเจอคลิปหนึ่งเราพลาดไปแบบประโยคเดียวหรือเรียกว่าพลาดไปคำเดียวอะค่ะทันทีหลังจากนั้นก็คือการใช้สติที่มีมารยาทในการตอบกลับทั้งหมดทั้งมวลมัดรวมแพ็คเดียวตอนเช้า1คลิปและที่เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าในวันที่เราดาวมากๆอะความใจดีของคนมันมีค่ามากๆเลยอะทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความใจดีของทุกๆคนดีจัง
อืม
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Podcast brought to you by Sunday InsurTech ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่สำหรับใครที่อายุ 30-44 ปี ซื้อประกันสุขภาพเหมาจ่าย Sunday ภายในสิ้นปีนี้ รับเงินคืนตามอายุ 30-44% ภายใน 45 วัน ส่วนอายุอื่น รับส่วนลด 10%เพียงกรอกโค้ด Mission to the Moon ที่ easysunday.com พูดถึงอาชีพบ้างสมัยเนี้ยคนชอบทำเนาะคอนเทนต์อะ
ใช่
ทุกเรื่องเลยเนาะ
ใช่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 
<laughs> เราก็อยู่ในวงการนี้เนี่ย ยากขึ้นไหมช่วงสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานี้
ทรายเพิ่งเข้ามาช่วง2-3ปีนี้แหละค่ะ
โอเค
ก็เลยไม่รู้ว่าช่วงง่ายเป็นยังไง
คือมาแล้วยากเลย
เข้ามาก็เลยไม่รู้ว่านี่คือยากด้วย ค่ะ
แล้วแต่มีอะไรไหมครับที่รู้สึกว่าคอนเทนต์มันทำแล้วมันเป็นยังไงมันเวลาเราอันนี้คลิปนี้กะว่าเฮ้ยลงไปคนต้องดูเยอะแน่เลยไม่ดูไม่เยอะหรือบางอันดราม่าคนมาเคยเจอดราม่าเคยเจอยังฮะ
เคยเจอดราม่าแล
เคยเจอใช่ไหม้
ว
<laughs> เป็นยังไงบ้างเจอดราม่าเป็นยังไงปรับรู้วางปรับใจตัวเองไงครับ
หูตอนแรกก็คิดว่ามันจะนิดเดียวค่ะตอนแรกก็คิดว่าจะเบาๆก็เลยแบบว่าโอ้มีคนทักมาอะไรเงี้ยแบบไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราเจอมาเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วเล่าก่อนว่าตั้งแต่ตอนเปิดช่องด้วยความที่เราแบบลุกแบบประหลาดกว่าชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยไม่เป็นการเงินเลย
อืม อืม
จะมีคอมเมนต์เข้ามาแบบว่าดูถูกต่อว่าอะไรเงี้ยเยอะอยู่แล้วเป็นปกติซึ่งชินไปแล้ว จนกระทั่งเราก็เข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆผ่านมาปี2ปีจนกระทั่งมาเจอคลิปหนึ่ง <sighs> ตอนนั้นก็คือ คืนนั้นคือร้องไห้จนถึงตี 3เลยนะคะเพราะว่าโดนหนักมากๆแบบว่าเฮ้ยจริงเหรอเราพลาดไปแบบประโยคเดียวหรือเรียกว่าพลาดไปคำเดียวอะค่ะ
เออ
โดนงานเข้าเลยเพราะว่า
อืม
มันมีเพจหนึ่งที่เอาเราไป โพสต์ใช่ไหมคะซึ่งถามว่าไซเข้าใจเพจนั้นไหมก็เข้าใจนะเพราะว่าเขาก็มีลูกเพจของเขาที่เขาคิดว่าเขาอยากจะเตือนว่าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกเพจดุมาก ตามมาแบบ ด่าแบบรังควานกันตั้งแต่ หน้าเพจนั้น จนกระทั่งเข้ามาในช่องทรายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันเป็นวิธีการใช้คำที่รุนแรงเกินเราจะจินตนาการจริงๆวันนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็ วิธีการรับมือของเราก็คือนั่งร้องไห้จนกว่าจะพอใจค่ะ <laughs>
อืม
แล้วก็โทรหาพี่ชายซึ่งตอนนั้นอะพี่ชายก็
อืม
คือพี่ชายอยู่ในวงการเหมือนกันใช่ไหมคะพี่กวางแล้วก็พี่กวางกำลัง เล่น น่าจะปาร์ตี้อยู่กับ พี่ยูทูบเบอร์อีกช่องหนึ่งเขายอมวางแบบว่าปาร์ตี้ทั้งหมดแล้วก็พี่ทั้งวงนั้นก็คือมาปลอบใจทราย ซึ่งสิ่งที่ทรายรู้สึกว่าทรายจะต้องทำทันทีหลังจากนั้นก็คือ การใช้สติที่มีมารยาทในการตอบกลับแล้วก็เลือกที่จะไม่ตอบอะไรเลยจนกระทั่งตอบกลับทั้งหมดทั้งมวลมัดรวมแพ็คเดียวตอนเช้า1คลิป
อืม อืม
ในการตอบกลับด้วยสติและมารยาทแล้วก็แก้ไข1คำที่ผิดนั้นไป
อืม
จากคำว่า มันเกิดกลายเป็นแนวโน้มจะเกิด
อืม
แค่นี้แล้วหลังจากนั้นก็เลยเรียนรู้เลยว่า ความรอบคอบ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 และ ทรายเล่าให้ฟังว่าทรายชอบความสนุกใช่ไหมคะ สนุกมากเดี๋ยวงานเข้า
อืม
<laughs> และที่เรียนรู้อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่า ในวันที่เราดาวมากๆอ่ะหุย ความใจดีของคนมันมีค่ามากๆเลยอ่ะแค่คนเข้ามาวันนั้นแล้วแบบว่าทักมาแบบเอ้ยทรายเป็นไรไหมอะไรเงี้ยเราเข้าใจนะเราดูจนจบเลยแล้วเราว่ามันโอเคนะอะไรเงี้ย
อืม อืม
ทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว ความใจดีของทุกๆคน ดีจัง
ผมก็คิดว่าหลายคนที่เป็น content creator ก็จะต้องเคยเจอแบบนี้มาสักรอบสองรอบแหละผมว่า
สองรอบเลยเหรอรอบเดียวพอ
<laughs> รอบหนึ่ง รอบแรกจะใหญ่สุดเนาะ
<laughs> พี่แท็บเคยเจอไหม
เคยเจอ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 
จริงเหรอแล้วพี่แท็บทำไงอะ
ก็คล้ายๆกันครับก็
ร้องไห้ไหม
ไม่ได้ร้องไห้แต่ก็เรียกว่า
<laughs>
down มากเลยกันแต่หลังๆนี้เดี๋ยวนี้ใครแต่ว่าเดี๋ยวนี้พี่ก็มีเรียกว่าอะไรนะมีคติว่า
ค่ะ
ถ้าแบบอันไหนมันดูไร้สาระเกินไปอ่ะเช่นแบบมาตั้งใจด่าเราเฉยๆอะไรเงี้ยบล็อกแม่งหมดเลยอ่ะ <laughs> ไม่ต้องสนใจคือถ้าเรารู้สึกว่าโอเคนี้เราทำผิดอะเราโอเค
<laughs>
พออินเทอร์เน็ตมันเป็นที่ที่ทำให้คนสามารถซ่อนอยู่หลังคอมเมนต์ของตัวเองโดยไม่ต้องเห็นหน้าได้อะเขาก็จะกล้าพิมพ์อะไรแบบเยอะๆอย่างนี้แหละซึ่งจะเป็นคำถามต่อมาว่า พอตอนนี้เรามีคนรู้จักเยอะแยะเลยเงี้ยครับออกไปข้างนอกก็น่าจะมีคนเดินมาทักบ้างอะไรเงี้ย คุณชายรู้สึกว่า เราแต่ว่ามันก็ไม่ต่างกับตอนเป็นนักข่าวมากไหมหรือว่าต่าง
ต่างค่ะ
อืม
หรือไม่ต่างวะก็คล้ายๆกันนะคะ
เพราะตอนนักข่าวนั้นอาจจะ global ระดับใหญ่กว่าด้วยซ้ำเพราะมันเป็นช่องใหญ่อย่างเงี้ย
อ๋อต่าง target ค่ะ
อ่าโอเค
ตอนสมัยเป็นนักข่าวอ่ะจะไปเดินช้อปปิ้งในมาบุญครองไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะไปต่อราคาเขาไม่ได้
อ่า
<laughs> เขาจะแบบ อ๋อน้องทรายจัดเต็มเลยลูกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่าตอนนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งว่า
อืม
มันจะมีความเป็นวัยรุ่นมากขึ้น
วัยรุ่นวัยรุ่น
<laughs> วัยรุ่นมากขึ้นค่ะ ทีนี้สิ่งที่จะไม่เหมือนเดิมก็คือ เราจะแต่งตัวเสื้อยืดมัดผม แล้วก็กางเกงขาสั้นรองเท้าหนีบเอาไว้
<laughs> กะว่าไม่เจอใคร
กลับมาไม่เจอใครออกไปกินข้าวกับเพื่อน ไม่ได้เพราะว่าสักพักหนึ่งจะเริ่มมีแบบน้องในร้านอะไรเงี้ยกระมิดกระเมียนเข้ามาแล้วแบบว่า พี่ทรายมันนี่มอนสเตอร์ปะคะ <laughs> เราก็จะแบบ ใช่ค่ะ อะไร
ดีนะที่แต่งหน้ามา
ไม่แต่ง
<laughs>
ไม่แต่งแล้วแบบว่าเวลาไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย
อืม
พี่แท็บน่าจะเคยเจอเวลาทรายไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยไปพักผ่อนทรายก็ปล่อยไหลเลยแล้วก็แม่ไล่ลงไปเช็คอินคือนอนมาในรถนอนไปในรถแล้วก็จะปล่อยไหลไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรทั้งนั้นแม่ไล่บอก ลงไปเช็คอินดิเราจะให้พ่อลงไปเช็คอินก็ไม่ได้ก็ต้องเราเนี่ยแหละลงไปเช็คอินพี่ชายเรามันก็ไม่ลงค่ะเดินลงไปถึงปุ๊บเช็คอินค่ะยื่นบัตรประชาชนไปเสร็จเขาได้ยิ้มแบบ อุ๊ยพี่ทรายมันนี่มอนสเตอร์ตื่น ค่ะ แล้วก็จะแบบ ไม่ได้แล้วเนาะหรือบางทีมีหนักกว่านั้นอีกนะคะ ทักมา ใต้คลิป วันนั้นน่ะเห็นพี่ทรายจูงลูกไปที่เซ็นทรัล เหมือนมากใช่ไหมคะ
<laughs> ดูแล้วคุณชายดูมีความสุขนะทั้งหมดทั้งมวลนี้แล้วถ้าเราคุยกันมาจนตอนเนี้ย
มีความสุขค่ะ
มีความสุขกับสิ่งที่ทำอยู่คิดถึง งานแฟชั่นงานเสื้อผ้าอะไรอย่างงี้บ้างไหมครับ
คิดถึงมาก
จะกลับไปทำอีกไหม
ไม่ทำเด็ดขาดเลยค่ะ
<laughs> ทำไมล่ะครับ
เพราะว่าตอนนั้นน่ะทำเสื้อผ้าให้คนอื่นใส่ก็ว่าสนุกแล้วแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่า
อืม
ทุกคนมาทำให้เราใส่ค่ะ <laughs> เราสนุกกว่า
<laughs>
เราก็รู้สึกว่าเอาความแฟชั่นนั้นน่ะมาใช้กับสิ่งที่เราทำวันนี้แล้วเราสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบว่า
อืม
ฉันอยากจะใส่อะไรก็ใส่
อืม
วันนี้อยากใส่เสื้อยืดก็ใส่อยากจะใส่ ตุ้มหูใหญ่มากหรือว่าอยากจะใส่สร้อยเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า ด้วยความที่เราแบบ คร่ำวอดในวงการแฟชั่นแล้วก็หมกอยู่กับแฟชั่นมานานเนี่ย ไม่มีอะไรผิดใส่ได้ทุกอย่างแล้วเรารู้สึกสนุกมากๆค่ะ
อืม
ก็เลยแบบอ่ะรู้สึกมันลงตัวกับอะไรที่เราทำอยู่ด้วย
อืมครับโอ้โหสนุกมากๆเลยครับวันนี้เวลาผ่านไปรวดเร็วมากมาถึงคำถามสุดท้ายครับคุณชายครับเอิ่ม คือจริงๆวันนี้ชวนคุยเนี่ยเราเห็นคุณทรายในมุมของการทำช่องก็เรื่องหนึ่งแต่ผมรู้สึกว่ามันมีมุมอื่นที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างเลยอยากจะถามว่า ทุกวันนี้ปรัชญาการใช้ชีวิตหลังจากตกผลึกทั้งหมดทั้งมวลนี้มาแล้วเนี่ยทุกวันนี้มีปรัชญาที่เรายึด ในการใช้ชีวิตยังไงบ้าง
มีเรื่องหนึ่งทรายอยากจะเล่าให้ฟัง
อืม
ก็คือ ทำไมทรายใช้คำว่า monster รู้ไหมคะ
ครับไม่รู้ครับ
ทรายใช้คำว่า
เรา
monster เพราะว่าทรายเคยพยายามจะเป็นคนปกติแล้วค่ะแต่ทรายทำไม่ได้
อืม อืมอืม
ทรายทำตามมาตรฐานที่คนอื่นอยากให้เป็นไม่เคยได้เลยค่ะ คือตอนที่ทรายเป็นเด็กทรายก็เข้ากับคนยากคือมีเพื่อนน้อย โตขึ้นมาทรายอยากจะประสบความสำเร็จคือทรายอยากมีชื่อเสียงทรายอยากทำเงินได้เยอะๆก็จะมีคนนู้นบอกว่าทำแบบนี้สิทำแบบนี้สิทรายไม่เคยทำได้เลยจนสุดท้ายทรายมาเจอว่า ถ้างั้นเราเป็น ตัวประหลาดก็ได้นะเราจะได้มีมาตรฐานของตัวเองแล้วคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาวัด ว่ามาตรฐานของเราคืออะไร
อืม
ทรายก็เลยเป็น monster ไปเลย
อืม
ไม่ต้องเป็น human มันหรอก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทรายคิดวันนี้นะ คืออย่างที่ทรายบอกไปอะค่ะ ใช้ชีวิตให้มีความสุข แล้วความสุขของเราอะเราก็เป็นคนตัดสินเกณฑ์นั้นน่ะเราเป็นคนตัดสินอย่าให้คนอื่นมาบอกว่าเกณฑ์นั้นอยู่ตรงไหนเราไปถึงหรือยังถ้าเกิดบอกว่าเราอยากจะมีความสุขเราอยากจะมีความรู้อะ ถ้ารู้มากกว่าเมื่อวานก็โอเคแล้วนะ เราไม่จำเป็นต้องไปแข่งกับคนอื่นอะคนอื่นเก่งกว่าเราเยอะมากถ้าเราไปแข่งกับเขาอะเหนื่อยมากเลยนะแต่ถ้าเกิดเราบอกว่าโอเค ใช้ชีวิต ให้มีความสุขแล้วเมนเทนมันให้ได้ จนถึงวางแผนวันสุดท้ายที่เราจะอยู่ที่นี่
อืม
แค่นี้ก็พอแล้ว
Mission to the Moon. Continue with your mission.
Mission to the Moon Podcast Presented by Sunday InsurTech ประกันสุขภาพและประกันรถยนต์ยุคใหม่สำหรับใครที่อายุ 30-44 ปี ซื้อประกันสุขภาพเหมาจ่าย Sunday ภายในสิ้นปีนี้ รับเงินคืนตามอายุ 30-44% ภายใน 45 วัน ส่วนอายุอื่นรับส่วนลด 10%เพียงกรอกโค้ด Mission to the Moon ที่ easysunday.com
Mission to the Moon Energy Planner 2026 Where Your Mind Goals and Soul Meet สี Sweet Plum พร้อมให้กดตะกร้าแล้วค่ะ กดเลยค่ะ